มาครับผมเข้าสู่ EP ที่ 3 นะทุกคน ผมก็จะมาซื้อแพ็ค 99 ไปเลยไป เดี๋ยวผมจะมาแบบจัดชุดนี้ไป เดี๋ยวผมแบบจัดเลย จะรวยหรือจะเจ๊งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับก็ชำระเงินสำเร็จนะครับผม ไป 99แรก ไปครับผมกด โอ้โหนี่ได้2 ล้านครับ แล้วก็น่าจะขายไม่ได้นะครับผม มาเดี๋ยวมาเปิดแพ็ค 2,500 ขอดูกันนะครับเผื่อเปิดแพ็คผิด ใครแพ็คนี้นะครับผม ไป โอ้ my god ฮึบ โอ้โห TOT น่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ดีลอเรนโซโอ้66 ล้าน เกลือครับทุกคน ผมว่ามันไม่คุ้มอะ คุ้มหรือไม่คุ้มทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะผม เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าคนอื่น เขาแบบสุ่มได้ประมาณ100 ล้าน200 ล้านประมาณนี้ครับผม เราอาจจะดวงไม่ดีก็ได้นะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือทีมที่ผมแบบเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ผมสุ่มได้ไปขายนะครับก็ เสริมทีมมาเป็นพวกนี้ผมว่าพอเล่นได้นะ ผมว่าก็สู้คนอื่นได้อะ โอเคเดี๋ยวเราไปแบบ ลองทีมใหม่ เช่นเคยครับผมไป ดูเหมือนครั้งนี้ทีมเราจะอ่อนกว่าทีมเขานะผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตบทีมโหดโชว์เลย เยโดทีมนู้นมี114กับ112แล้วอะ แล้วทีมนั้นเขาตึงไง มา เขาเปิดมาให้เราเหรอ มันก็สวยดิ ไปลูกรัก เขาส่งมาให้เราอีกแล้ว แล้วเราก็ส่งไปให้เขาต่อ แล้วเขาก็ส่งมาให้เราอีกแล้วครับ โมราต้า โอ้โกรับไปได้ครับผม แล้วก็เอามาให้เราอีกแล้ว ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โป้ง 1-0 ไปครับ ลูกรักผม ไอตัวเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ครับผม เห็นมันเก่งดีเลยซื้อมา จึ๊บ โป้ง อ้าว แล้ว เอาฟาวครับผม เอาแล้วเขาส่งมาให้เราอีกแล้ว เขาใจดีมากเลยทุกคน ปึ๊บ เอาแล้วโดนแย่ง แล้วเราก็ส่งไปให้เขาเหมือนกันนะ อีอีเลยอ่ะ เอา ไป โมราต้า โชว์สเต็ปหน่อย ปึ๊บ ยึบ ยึบ โอ้เกือบได้แล้ว ไป ตัวลูกรัก ตัวลูกรัก เปิดมง แล้วมันมงไม่ได้ครับ โมราต้า แล้วเขาส่งมาให้เราอีกแล้ว โมราต้า เอา จุดโทษสิครับอย่างนี้ เราจะยิงแบบกวนๆนะผมจะยิงแบบตรงๆไปเลยไป นี่ยังไงโกมันก็พุ่งไปเลยนะครับ ลูกรักยิงอีกแล้ว นิ้วเขียวไป 2-0 ครับทุกคน ตบทีมที่แบบค่าพลังเยอะกว่า อึ๊บ โอ้แล้วเขาเล่นท่าว่ะ บอลแรก เอ้า ตัดบอลได้ครับ โมราต้าไป โชว์สเต็ปหน่อยโมราต้า ไป ไป โอ้ ยุบ ยุบ นี่เป็นไง กองหลังแบบตึงๆเลย เนี่ย ไออีเดอร์เนี่ยตัวดีนะครับผม ผมแนะนำเลย แล้วก็หมดเวลาครับ 2-0 ไปครับผม เดบี้ ไป ปึ๊บ เอาแล้วติดขาตัวเอง เปิดมงเกมมิ่ง โอ้แล้วเปิดติด คาฟู ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้ตัดบอลดีมากเลยครับ อีเดอร์ นี่ตัดบอลได้อีกแล้ว โอ้ จึ๊บ เอาฟาวครับ จึ๊บ โมราต้า โมราต้า แล้วเขาส่งกลับคืนโกยังไงครับ โกก็เตะออกไปเลยครับผม ไป ลูกรัก ลูกรัก และได้เตะมุมหรือเปล่า ก็ไม่ได้ครับผม โดนเขาแย่งว่ะ อุ๊ย อุ๊ย เกือบแตก โมราต้า เดบี้ โมราต้าไป โชว์สเต็ปไป จึ๊บ จึ๊บ เอา อย่างนี้ อย่างนี้ยังไง ยิง โอ้ เลี้ยงมาพิ้วๆเลยเมื่อกี้ ไป ปึ๊บ จึ๊บ นี่ หลบโกแบบสวยๆครับทุกคน บอกแล้วลูกรักตัวเนี้ย แฮตทริกไปเลย 3-0 ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ นี่หลอกโกครับทุกคน ยังไง แล้วก็หมดเวลาครับ เรียบร้อย 3-0 ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้ผม เดี๋ยว EP หน้าครับผมจะไปสุ่มตัวที่มันแจกฟรีนะทุกคน รอสุ่มตัวนั้นนะ ผมจะพาไปดูกิจกรรมครับผม กิจกรรมนี่นะครับ การเซ็นสัญญาปริศนานะทุกคน ผมจะมารอสุ่มไอตัว114เนี่ยนะ สุ่มฟรีๆครับผม สุ่มได้ทุกคนนะครับผม แล้วก็อันนี้อีกนะครับ ไอ111ก็ฟรีเหมือนกันนะผม นี่รออีก11ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับผม บ๊ายบาย